สวัสดีครับโมจาก Korat Betta Farm นะครับ ก็เพิ่งไปเที่ยวกลับมาเลยนะ เพิ่งกลับมาสดๆร้อนกระเป๋าเดินทางยังอยู่นี่เลยนะครับ แล้วก็พอกลับมาสิ่งแรกที่ลุงทำก็คือเนี่ยครับ ดูดน้ำดูดขี้ปลานะครับ เอ่อไม่อยู่เจ็ดวันเนี่ย อันนี้โหลใหญ่เนาะก็มีน้องหอยที่สละชีพนะครับ ส่วนปลาอยู่ดีมีความสุขครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ อืม หอยตายหมดเลย น่าจะกินหอยเป็นอาหาร ส่วนโหล ไม่ใช่โหลสิ ขวดที่อยู่ข้างล่าง ขวดที่อยู่ข้างล่างคือรอดทุกตัวนะครับ ไม่มี ไม่มีปลาตายนะ ไม่มีปลาตายเลยนะครับ แล้วก็ถ้าดูกันดีๆ คือไม่มีขี้ปลาด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้กินข้าวมาเจ็ดวัน อืมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่ได้กินข้าวมาเจ็ดวัน โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยอะ ขนาดไม่ได้กินนะเนี่ย นะครับ หลายตัวก็คือสีมาเต็ม น่ารักมากนะครับ เดี๋ยวขุนก่อนสัก สองสามวันแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปนะ นี่นี่นี่ รอดทุกตัวครับ เมื่อกี้ให้อาหารมันไปแล้วครับ กับมื้อแรกตอนนี้ทุ่มหนึ่งครับ ก็ลายดงลายแดงยังไม่ให้ครับลายแดงให้พรุ่งนี้ ตอนนี้ให้อาหารเม็ดไปเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็สรุปจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะไปเราทำการเปลี่ยนน้ำทั้งหมด คือเปลี่ยนน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ของทุกตัว แล้วก็งดอาหารนะ ผมเดินทางวันเสาร์ วันศุกร์ผมให้อาหารมันแค่ตอนเช้านะครับ วันเสาร์ไม่ได้ให้อาหารละเดินทางเลยนะครับ แค่นั้น แล้วก็วันนี้ก็วันศุกร์ของอีกหนึ่งสัปดาห์ ก็คือเจ็ดวันเต็มที่มันไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ อยู่ได้ไม่ตายนะครับ ไม่ตายเลย ปลาป่วยก็ยังไม่ตาย <laughs> ปลาป่วยก็ยังไม่ตายนะครับ โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆมีแผนจะเดินทางนะครับ หรือว่าไม่อยู่บ้านหลายวันนะครับ สำหรับปลาที่โตแล้วประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ เปลี่ยนน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งดอาหารก่อนเดินทางหนึ่งวันนะครับ พอมันไม่ได้กินอาหารมันก็จะไม่ขี้นะครับ พอมันไม่ขี้น้ำก็จะไม่เสียนะครับ นี่ที่ผมทดลองคือ เจ็ด วัน ส่วนลุงเขาบอกว่าลุงเขาเคยปล่อยไว้ สิบ วัน ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมกลับมาดูก็คือมันยังแข็งแรงดีนะ แต่มันผอมเลยอะเห็นชัดๆเลยครับว่ามันผอมลงนะครับ โอเค เที่ยว เจ็ด วันก็ไม่มีเงินแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปก็จะเป็นเทศกาลขายปลาแล้วครับ ตอนนี้ต้องขายกินแล้ว <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย